หนุ่มกะลากักตัวหลังเสี่ยงสูงขอโทษต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ต รีบออกมาแจ้งข่าวพร้อมขอโทษที่ต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้สำหรับนักร้องเสียงดีหนุ่มกะลาหลังต้องกักตัวตามมาตรการเนื่องจากใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยทางต้นสังกัดได้ออกหนังสือแจ้งว่าทางต้นสังกัดจีเนียร์เรคคอร์ดขอเรียนให้ทราบว่าศิลปินหนุ่มกะลาได้มีการร่วมงานใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงต้องทำการกักตัวเพื่อสังเกตอาการและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดทำให้มีความจำเป็นต้องขอเลื่อนงานวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานเธอจังหวัดภูเก็ตออกไปก่อนทั้งนี้หนุ่มกะลาและทีมงานค่ายจีนี่เรคคอร์ดต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ ซึ่งหนุ่มกะลาได้เขียนแคปชั่นเอาไว้อีกว่าขอโทษทุกๆคนวันนี้กักตัวเข้าวันที่สามแล้วครับ ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ